ก่อนอื่นต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่กดเข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับ ตอนนี้ท่านผู้ชมกำลังรับชมอยู่ในช่อง The Best อยู่กับผมเบสคนเดิมนะครับ วันนี้มาเปิดตัวเกมใหม่ของช่องครับ ผมก็แอบไปซุ่มเล่นมาสักพักแล้ว อันนั้นคือ นี่เลยครับ เป็นเกม Roblox ในแม็ก Blox Fruits นะครับ ก็ยังวนๆอยู่ในเรื่องคล้ายๆคล้ายๆอยู่คล้ายๆวันพีซอยู่แหละ แบบชอบไง ความชอบส่วนตัว <laughs> นี่แต่สนุกมากเลยนะครับเกมนี้ อยากจะชวนใครที่ยังไม่ได้เล่นก็ลองไปเล่นกันได้ สนุกจริงครับ วันนี้จะมาประกาศเรื่องหลักๆ2เรื่องนะครับ ในคลิปนี้ คือหนึ่งก็มาเปิดตัวเกมนี้แหละก็คือแบบที่ผมบอกว่าไม่ค่อยได้เล่น One Piece Fighting Path ไม่ค่อยได้เก็บตัว บอกไปติดเกมอื่นอยู่ก็เกมนี้แหละ <laughs> ก็เล่นมาได้สักพักแหละ สักเดือน2เดือนแล้วล่ะ แต่คือแบบมันเล่นคนเดียวไง บางภารกิจการตามหาของบางอย่างอะมันทำคนเดียวไม่ได้เว้ย มันแบบ มันต้องมีคนช่วยอ่ะ มันต้องมีแบบลูกทีมที่รู้ใจอ่ะแบบเพื่อนๆอ่ะ แล้วผมแม่งเล่นคนเดียวไง ไม่มีเพื่อนเลย เพื่อนแม่งไม่เล่นด้วยเลย คลิปนี้เลยจะมาตามหาคนมาเล่นด้วยกันนะครับ ก็แบบเล่นฟิลเพื่อนแหละ ช่วยกันหาของเก็บของไง ยกตัวอย่างก็เพิ่งอัปเดตมาเลยของ Roblox นะครับ เป็นการทำเผ่า V4 เผ่า V4 ตอนนี้เผ่าผมยังเป็น V3 อยู่เลยนะ คือไม่มีเพื่อนแบบมาเล่นด้วยอ่ะ ถ้ามีเพื่อนมันจะทำง่ายมากเลยครับ มันจะแบบช่วยกันทำป๊บแป๊บป๊บแป๊บเดี๋ยวก็ V4 กันทุกคนแหละ ก็คือมาตามหาเพื่อนนั่นแหละ <laughs> ก็ตอนนี้จะรับ อยากหาสักกี่คนก็ดีอะ4คนได้ไหม รวมผมเป็น5หาสัก4คนก่อนนะ ขอสัก4คนอะกำลังดี ก็สำหรับที่ใคร อยากจะมาเล่นกับผมนะครับ ก็ ผม ถ้ามีคนสนใจจริงๆนี่ ผมยอมเปิดเซิร์ฟวีเลยนะเดี๋ยวเปิดเซิร์ฟวีให้เล่นกันเลยเชียร์จะได้ไม่แบบไม่ต้องไปเจอพวกโปรมากินเกรียน โอเคปะ เดี๋ยวเปิดเซิร์ฟวีเล่นกันเลยเดี๋ยวผม จัดการเอาชินิติกู วิ่งหนีก่อนหนีก่อน ผมแม่งไม่เก่ง PVP ว่ะ <laughs> เดี๋ยวผมจัดการเรื่องค่าใช้จ่ายในการ ของเซิร์ฟวีเองนะครับสำหรับคนที่สนใจ แล้วก็เราจะ ก็ถ้า เอาพูดตรงๆก็ขอแบบคนที่ เล่นเป็นนิดนึงก็ยังดีนะครับแต่ถ้าคนที่เล่นไม่เป็นก็ เล่นไม่เป็น แล้วมันจะมาช่วยเราทำถ้าจะมาช่วยเราเล่นตามหาของไงวะ ก็เหมือน ก็นั่นแหละ แล้วเดี๋ยวใครสนใจก็ ทักแฟนเพจมาได้นะครับ ลิงก์อยู่ใต้ คลิปเลยใน คำอธิบายคลิป ทักแฟนเพจมาได้นะครับ แล้วก็ ส่งรูป เนี่ยครับก๊อปหน้านี้ก็ได้เนี่ย เนี่ยก๊อป หน้านี้ หน้าหลักของตัวเองมาเลย ใน Roblox แล้วก็ส่งไปในเพจนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกสัก4คนละกัน เราจะมาเล่นมาอยู่เล่นด้วยกันไง เป็นสมาชิกรุ่นแรกของช่องเราเลย เล่น feel เพื่อนนะครับ ไม่มีบังคับอะไรทั้งนั้นนะครับ feel เพื่อนของจริงเลย ช่วยกันทำเผ่าตามหาของ ผ้าคลุมหนวดดำที่มันได้ยากๆดาบเดิบของโซโล หรือไม่ก็ ทำผมอยากทำนี่มากเลย โยรุไง โยรุขาวดำอ่ะ ผม ยังมีสีเขียวอยู่เลยอ่ะ มันทำไม่ได้อ่ะมันไม่มีเพื่อนอ่ะ นี่ไง ถ้ามีเพื่อนเล่นด้วยกันมันจะง่ายวิ โอ้โหทั้งเผ่าทั้งโอ้หลายอย่างอ่ะ ก็ นะมาเล่นด้วยกันครับ4คนเท่านั้น ขอ4คนก่อนละกัน แต่ถ้า จะมีคนมา <laughs> จะมีคนทักมาไหมนะ รอผมรออยู่นะครับ สำหรับ คนที่เล่น Roblox อยู่แล้วก็ มาเลยเล่นด้วยกันครับ ส่วนคลิปนี้ผมไม่ได้มาเล่นเกี่ยวกับเกม Roblox Map Fruit Blox Fruits อะไรมากนะครับ แค่มาบอกไว้ก่อนว่า ผมเล่นเกมนี้อยู่นะ กำลังเปิดรับคนอยู่ อะไรประมาณนั้น กำลัง แบบหาสมาชิกไงลูกเรือหาลูกเรือ เล่นด้วยกันหาของ ชิวๆครับ แล้วก็ขอ ถ้าแบบ เล่นจริงจังสักนิดนึงก็ดีนะแบบไม่เอาแบบ เขาเรียกอะไรอะ ไม่ อันนั้นเกินอะไม่ แบบปล่อยเกินอะแบบ ก็แบบขอคนแบบ อยากเล่นจริงๆนะครับ นะขออีกรอบหนึ่งพูดอีกรอบแล้วกันสำหรับคนที่อยากเล่นก็ ทักมาในแฟนเพจได้ครับ แล้วก็กรอบรูปหน้า Roblox เนี่ยเป็นรูปนี้เลย อ่ะเนี่ยรูปเนี่ยให้เห็นเวลเห็นของสักนิดนึงเห็นผล มีอะไรดีๆเอามาโชว์หมดเลยครับ แล้วผมจะคัดเลือกมา4คนนะ ก็ ประมาณนี้นะครับ พูดเปิดนี่กูมาอยู่เกาะนี้ได้ไงวะเนี่ย <laughs> ปั่นจริง ลืมบอก <coughs> สำหรับ ผู้เล่นที่แบบ เล่นเกมนี้อยู่แล้วแบบมัน อยากได้รหัสโหดๆไม่ใช่โหดเลย คือแบบไม่อยากเริ่มเล่นใหม่ ผมมีการแจกรหัสไก่ตันด้วยนะ จะแจก เดือนละ ID ดีไหม ขอไปคิดดูก่อนแล้วกัน ว่าจะแจกยังไงแต่ก็น่าจะมีแจกอะมีแจกแน่นอน แต่อยากโฟกัสเรื่องหาลูกเรือกันไง หาเพื่อนเล่นก่อน ถ้ามีเพื่อนเล่นมันก็ อะไรอะไรมันก็จะง่ายขึ้นเยอะสำหรับผม ผมแบบทนเล่นคนเดียวมาแม่งโคตรเหงาเลย เชียร์โดนลุม PVP เลยโอ้โหยับอะ ยับเยิน ค่าหัวนี้ผมไม่ได้สนใจเลยนะครับผม <laughs> ฟาร์มหาของหาผลอย่างเดียวอะ คือ ถ้าแบบ ถ้ามีเพื่อนกันแล้วก็มาแบ่งผลกันได้เทศผลกัน อะไรประมาณนี้แหละ ก็ คลิปนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะ อย่าลืมนะครับผมรออยู่ รีบทักกันเข้ามานะ4คนนะครับ ถ้าคนเต็มหรือ ยังไงเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ฟังนะครับ หรือไม่มีคนมา <laughs> กลัวจะไม่มีใครมาเล่นได้จัง ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ